มือหน่อยโอ้โห เก่งจริงๆทำสองเข่าด้วยเดินออกจากเตียงผ่าตัดด้วยเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้อย่างเนี้ยอ้าวเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก นี่อาจารย์แมวนะอาจารย์บุษรานะผ่าดมยาให้เลยอย่างดีเลย การที่คนไข้สามารถ ลุกขึ้นยืนนั่งได้ใน ห้องหลังจากเสร็จผ่าตัดทันทีในห้องผ่าตัดเนี่ยเป็นครั้งแรกที่พวกเรา ได้ทำได้กันแบบนี้วันนี้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเรา ต้องประสานร่วมมือกันอย่างดีทั้งทีม วิสัญญีทีมแพทย์ผ่าตัดทีม scrub nurse ที่จะต้องใช้เวลาให้กระชับและรวมทั้งถึงการวิสัญญีที่จะ ดูแลเรื่องความเจ็บปวดหรือการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อควบคุมการกลับมาของกล้ามเนื้อให้แข็งให้เวลาพอเหมาะซึ่งตรงเคสนี้สามารถ แสดงให้เห็นว่าคนไข้สามารถลุกขึ้นยืนเองด้วยตนเอง ในขณะที่เสร็จสิ้นการผ่าตัดทันทีจากเตียงผ่าตัดได้เลยนะครับ เก่งมากครับ